สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ออสอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดู รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Sketchup นะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียด แถบเครื่องมือด้าน ด้านขวาแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่กันทีละตัวเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเปิดตัวหน้า โปรแกรม Sketchup ขึ้นมานะครับแล้วก็ลองสร้าง วัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้นอันนี้พี่ออสใช้เป็นตัว กดตัว R นะครับ Rectangle สร้างพื้นสี่เหลี่ยมครับใส่ขนาดสัก สิบ ดูด้านล่างขวานะครับจะเป็นใส่ลูกน้ำคั่น ไว้นะครับ ก็ขนาด สิบคูณห้านะครับลองกดดูนะครับ กด shortcut E L T E นะครับก็จะโชว์ Entity Info รายละเอียดชิ้นส่วนนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้ reverse face นะครับกดไป ห้าสิบ ตารางเมตรครับกด Shift R reverse face reverse face นะครับอ่าโอเคเราได้ material ขึ้นมาแล้วทีนี้ยังไม่มีความหนาเรากด P โปรแกรม แล้วก็ดึงขึ้นมาสัก ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าก็จะได้ความหนาขึ้นมา ดับเบิลคลิกครับ มาแล้วก็สร้าง กลุ่มฮะ Shift G นะครับ กด Shift G แล้วก็ทีนี้เรามาดู Entity Info ก็จะเปลี่ยนเป็น Solid Group แล้วนะครับขนาด ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับอันนี้คือ วัตถุในตัวนี้เรา display ด้วย มุมมองแบบ Oblique ก็คือด้านเท่านะครับกด Shift หนึ่ง Shift สอง Shift สาม Shift สี่ Shift ห้า Shift หก ก็จะเป็นการมุมมองต่างๆนะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นมุมมอง ไอ โซ นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ตัว Component อ่าตอนนี้เรามี Component อยู่ตรงนี้แล้วอันนี้ข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็มาดูที่ Tag Tag นะครับการสร้าง Tag ก็คือกดคลิกขึ้นมาแล้วก็ศูนย์ศูนย์ ตั้งชื่อนะครับ เรากำหนดตัว Object ตัวนี้ให้ไปอยู่ในแท็กตัวไหนเราก็ คลิกตัวนี้นะครับตอนนี้ Untag ก็คือยังไม่มีกลุ่มเราก็เลือกไปที่ Landscape นะครับ แสดงว่าวัตถุตัวนี้จะอยู่ในโหมด Landscape แล้วเห็นครับเวลาเราปิด เปิด มุมมองด้วยสายตานะครับมันก็จะหายนะอันนี้คือการใช้งานแท็ก ทีนี้มีวัตถุชิ้นอื่นขึ้นมา ศูนย์หนึ่งนะครับ
ช่วยดูกระเบื้องคุณสมปอง
เป็นไง
มันตดเศษ
ห้องอะไร
ห้องสี่
ห้องสี่ห้อง
กระเบื้องพื้น
Reverse Face Shift R กด P หนึ่งเมตร ดับเบิลคลิก Shift G นะครับ สร้างกลุ่มแล้วก็ตัวนี้ define tag อยู่ที่ construction นะครับ ก็จะมาแล้วนะฮะเวลาเราปิดเปิดตัวไหนแล้วก็จะเห็นว่า component นั้นจะปิดนะครับ หากต้องการเซฟเป็น
ไหนนะ
component
เข้าไปใน
ก็ใช้คำสั่ง make component นะครับ
ได้
ก็สามารถนำไปใช้ต่อ อย่างเช่นว่าเป็นอุปกรณ์เสาอะไรเงี้ยครับ
โครงการคนทำของ
กลับมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แท็บก็เป็นการจัดการให้ component ต่างๆ ในการทำงานเป็นระเบียบมากขึ้น ก็ควรจัดหมวดหมู่ให้
อ่า
สัมพันธ์กับ
แอปเพิ่มมา
ชื่อจริงนะครับ
เพิ่มกระเบื้อง
ต่อไปก็เป็น
เพิ่มกระเบื้อง
เรื่องของ Material ตัวนี้น่าจะได้ใช้เยอะพอสมควรนะครับ
อ่ากระเบื้อง บี ที สิบ
เดี๋ยวมาดู Material กันนะครับ
ห้องสี่
Material ก็จะมีรายการนี้ครับ
เนี่ยยังไม่ได้ดูใช่ไหม
Asphalt ตัวแรกก็จะเป็น
เนี่ยครับไอ้ด้านข้างตัวเนี้ย
อืม
มันเมตรเมตรสิบเซน
แท็บแท็บนี้จะเป็นแท็บ Select Material นะครับ
กระเบื้อง เท่าไหร่
ก็จะมีการเลือก
กระเบื้องตรงกลาง
เลือก Material ว่าจะใช้วัสดุอะไรนะครับ
มันปูสี่แผ่นกระตกหกสิบเซน
ก็มี
อ่า
เท่าไหร่ครับ
Asphalt ก็คือคอนกรีตนะครับ ลองเทคอนกรีตดูนะครับเห็นไหม
เท่าไหร่นะมีสิบเซน
ใช่ครับ
ก็จะเป็นคอนกรีต
ลบเลยนะ
ลบหกสิบ
นะครับ ต่อไปเทคอนกรีตอีกแบบนึง
อ่าศูนย์จุดหกครับ
มีสิบเซน
นี่คือการเลือกเทครับ
อ่าเหลือห้าสิบเซนก็ข้างละยี่สิบห้าเซนกระเบื้องต่อขอบเนี่ยมันสามสิบเซน
อันนี้ก็คือคอนกรีตต่อมาเป็นก้อนอิฐ ก้อนอิฐเราก็เลือกแบบที่เราต้องการ
ก็ตัดออกข้างละห้าเซน
อ่า
นะครับ
แล้วมันจะมีปัญหาด้านนี้ครับ
ด้านไหน
ต่อไปจะเป็น
ด้านฝั่งนี้ สองตัวนี้
พรม
อ่า เซนเท่าไหร่
ตอนนี้หน้างาน
ต่อไปเป็นสี
เมตรแปดสิบแปดเซน
เมตรแปดสิบแปด
นะครับ เราก็สามารถเลือกความต้องการเราได้
ลบไอ้ตอนนั้นเมตรยี่ครับ
ลบตรงกลาง
นะครับ
ตรงกลางเมตรยี่
อันนี้ก็เป็นกระจก
เหลือหกสิบแปดเซนกระเบื้องเราหน้าสามสิบ
อ๋อ
กระจกก็มีแบบต่างๆนะครับ
สามสิบเป็นหกสิบ
แล้วก็
เศษสี่เซน
มี landscape ก็มีหญ้า
ตกไปชิดข้างหนึ่งเลย
ก็
ว่ามันเท่าไหร่นะเมื่อกี้หกสิบแปดมันเหลือสี่แปดเซนเนาะ
มีหญ้านะครับ
ใช่ครับ
มีก้อนอิฐ
เอาชิดข้างใดข้างหนึ่งเลยไม่ต้องให้มันเท่ากันเป๊ะก็ได้แล้วก็แจ้งไปซื้อโค้งเอา
ตอนนั้นมียึดข้างหรือว่าจะเฉลี่ย
แล้วก็มีโลหะ
ถ้าเฉลี่ยเศษมันก็เหลือสี่เซน
สี่เซน
ก็ดูไม่ได้
ทำงานไม่ได้แล้ว
ครับแล้วก็มี pattern ต่างๆ
กับมีอีกแบบหนึ่งคือเปลี่ยนลายกระเบื้อง
คงเปลี่ยนยากมันสั่งไว้แพง
ไม่ไม่ไม่ครับเปลี่ยนลายตอนเนี้ย
นี่ก็จะเป็นหลังคา
ลายมันวิ่งทางนี้ใช่ไหมครับปึ๊บไอตัวเส้นน้อยๆเนี่ย
นะครับ
กระเบื้องขนาดเท่าไหร่
เฮ้ย
หก
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหิน
สามสิบคูณสามสิบไม่ใช่เหรอ
ดูดูดิ
ครับก็ลองเลือกดูตามความต้องการเรา
อ่าเนี่ย
ต่อไปก็อาจจะเป็น
ตอนเนี้ยลายมันวิ่งไอ้พวกเนี้ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ
ผิวสังเคราะห์
อ่าอ่าอ่า
กับมีเปลี่ยนลายหนึ่ง
ต่อไปก็จะเป็น
เป็นลายวิ่งทางนี้หกสิบเซน สามสิบเซนหกสิบเซนนะครับไอ้ตัวเนี้ยก็วิ่งตามนี้
กระเบื้อง
ถ้าสุดท้ายมันไม่ได้เป็นเศษมันเป็นเศษตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
ข้างว่าอะไรสี่เซนหรืออะไร
ไม่ครับถ้าเราวิ่งลายเนี่ยใช่ไหมครับ
อ่า
มันก็จะไม่เป็นเศษ
มันเหลืออยู่ตรงนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
ก็มีน้ำ แล้วก็จะมีตัว
สามสิบ
ผ้าม่านหน้าต่าง
สี่
มูลี่อะไรเงี้ยฮะหน้าที่
กระเบื้องสามสิบ
ก็จะมีตัวไม้
อ่ากระเบื้องสามสิบคูณคูณหกสิบ
อ๋อ สามสิบคูณหกสิบ
ใช่ครับ
สามสิบคูณหกสิบอ๋อไอ้ปอนว่าหกสิบวิ่งลายนี้
ใช่ครับ
หกสิบก็จะเข้าลายนี้
ใช่ ไอ้ช่วงเนี้ยก็จะตัดสามสิบสี่เซนสามสิบสี่เซน
จะเห็นว่านะครับ
ก็อย่างนั้นแหละ
กระเบื้อง
อย่างปอนว่า
เหล่านี้บางทีอาจจะไม่ตรงใจเราทั้งหมดก็บางทีเราอยากจะนำ
แต่ถ้าอันนี้ใช่ไหมครับเขาวิ่งหน้านี้เขาเซตอันนี้เต็มสามสิบ
ทำการปรับสีนะครับ
แล้วก็เนี่ยมาซอย
ก็สามารถมาที่ ส่วนนี้ได้
ทีนี้ก็ซอยหกสิบมันตรง
กด เลือกวัตถุดิบวัสดุที่เราต้องการ
มันล้อกับตัวนี้ไหม
แล้วก็ทำการ
อันนี้เมตรยี่ใช่ไหม
edit นะครับ
ใช่
เมตรยี่แบ่งสามก็เป็นสี่สิบเซน
ก็คือมีการปรับสีโดยเลือก
ใช่
อาร์ จีบี
ก็จงใจให้ลายมันไม่ตรงกันเลย
ก็สามารถปรับสีได้ ตัวนี้เราต้องไปศึกษาเรื่องการใช้สีอาร์จี
เดี๋ยวเราก็ทำไปมั่วนะ อันนี้มันมันปูสามเนาะ
บี นะครับ
มันปูสองครับสองแถบ
Remove Text ก็คือเอาเอา
ปูสอง
ไอ้ตัวเนี้ยสิบห้าคูณหกสิบ
เอารายละเอียด material ออกครับ
สิบห้าคูณหกสิบ
ใช่ จริงๆถ้าอยากสวยอ่ะ
นะครับ ก็
จริงมันต้องวิ่งไปเลยครับหกสิบ
ตัวนี้เป็นการปรับสีปรับความโปร่งใส
หกสิบ วิ่งมานี่ตัด
เห็นไหมฮะ
ตัด
ทีนี้กระเบื้องตัวนี้
ตัด
อันนี้มันสองกลางตรงนี้ได้ไหม
เราจะมีความกว้าง
ตรงนี้หกสิบหกสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้หกสิบเราก็ให้หกสิบ ตรง
อ่าคือจะให้ร่องตรงกลางมันตรงกันใช่ไหมครับ
อืมได้ไหม มันจะหกสิบตรงนี้ก็จะหกสิบเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีกแถวนึง
กระเบื้องก็จะมีความกว้างก็
ใช่ไอ้ตัวนั้นก็จะตัดเป็นสามสิบสี่เซนนะครับ
ที่สามสิบเซน ซึ่งบางครั้งก็
หรือถ้าตรงนี้หกสิบตรงนี้ไม่ได้เนาะเพราะตรงนี้มันสามไป
หากเราต้องการปรับเปลี่ยนตัวนี้เราก็สามารถใช้คำ
ใช่
เออเอาอย่างนี้แหละ
สั่งตัวนี้
ก็ต้องยึดตัวเนี้ยหกสิบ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 แล้วแต่เก็บเศษแต่ว่าเป็นแนวเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่
สเกลกระเบื้องก็จะเปลี่ยนไปแล้วครับ เห็นไหมครับ
ตัวนี้ติดไหม
เบื้องก็จะเป็นที่
แต่ตรงนี้เศษสามใช่ไหม
หกสิบเซน
พยายามปูสามนะอย่าปูสองนะมันผิดวิธี
อ่าขั้นบันไดใช่ไหมครับ
ใช่ กระเบื้องนี้ถ้าปูสองมันคือผิดวิธีนะไม่ปูมือปูของมันนะลายมันจะชัด พอเศษมันจะเยอะแค่นั้นแล้วก็เอาตรงเศษตรงนี้มาปูฝั่งนี้
ครับเห็นไหมครับเวลาเช็คกระเบื้องต้องดูว่ากระเบื้องเนี้ยกว้าง
โอเค
เป็นขนาดจริงหรือเปล่า นะครับ กระเบื้องขนาดจริงไซส์หกสิบคูณหกสิบเซนนะครับ เราก็ต้องได้ขนาดจริงดังนี้นะฮะวิธีการ คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ส่วนเรื่องโทนสีเราก็สามารถปรับให้เหมาะสมได้ นะครับ ถ้าเราใช้สเกลกระเบื้องผิดขนาดก็จะทำให้
ลองดูติดปัญหาอะไรป่ะ
รู้สึกว่า
เช็คระยะห้องจริงด้วยนะเผื่อมาแล้วมัน
บ้านนั้นมีปัญหา
อันนี้เหรอครับ
เคส
ก็คือว่าเรามองไม่เห็นความจริง
เผื่อแม่งไม่ตรง
ให้ช่างพรจะวัดมา
ของบ้านนะครับ
ของช่างพรใช่ไหม
อ่านี่ก็คือวิธีการ
ใช่
ปรับเปลี่ยนสเกล ในส่วนของ ลายกระเบื้องต่างๆ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นการ ปรับแนวลาย หลังคาอันนี้ผมเทหลังคาดู อันนี้มาดูว่าอันนี้เป็นหลังคาแบบ Metal Sheet นะครับ ก็ Metal Sheet ก็จะมีสีก็ Metal Sheet ก็จูนให้มันเป็นสีเทาๆที่นิยมกันนะ ก็เดี๋ยวลองมาปรับลายดู ลายเป็นแนวนี้
มันมีเซ็นก่อนใช่ไหม
เราสามารถปรับลายได้ยังไงบ้างอ่าเราคลิกเดี๋ยวคลิกเข้ามานะครับคลิกขวาแล้วก็มาทำที่ จะมีคำสั่งที่เรียกว่า
วันนั้นพี่พูดมีอยู่ด้วยไหมคะ
ไม่มี คุยสองคนไงที่แล้วก็อยู่นี่หมด ก็อยู่ข้างใน
สองคนใช่ไหมคะ
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่เรื่องพยานไง
อ๋อเขาเซ็นเลยเราเนี่ยเซ็น
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เป็นไร ก็คือเซ็นเอกสารนี่แหละ
หาไม่เจอเดี๋ยวไว้
เดี๋ยวมาเซ็นตามหลังก็ได้
มันจะมีวิธีการ rotate ตรงหน้า face นะครับ
อ่าอนุมัติใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอนตังเข้าบัญชียัง
อืมไม่รู้พี่ออสโอนให้เรามั้งคะพี่ต้อง
บัญชีห้างเนาะ
อ่าโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้หาไม่เจอ ก็จะมีการ reset อ่าเราสามารถ reset ได้จากตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว material ที่เราจะเป็นต้องใช้อ่าทีนี้ หากเราอยากต้องการได้ material ที่แปลกใหม่ เราจะไปหาได้จากไหน เรามาที่นี่ครับ มาที่เว็บไซต์นี้ครับ หา texture มาที่เว็บไซต์ Sketchup texture club dot com นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็ทำการล็อกอินโดยเอา user account จาก พี่ออสนะครับ ก็เข้ามาในหน้าเมื่อล็อกอินแล้วก็จะเป็น account ที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ก็มาที่ texture ก็คือมาเลือกพื้นผิว นะครับ เราก็มาเลือก texture ที่เราต้องการ อย่างเช่นว่าเราอยากได้ ลายกระเบื้องหรือว่าลายไม้ก็เข้ามาที่ Architect นะครับ มาเลือก พื้นที่ กระเบื้องภายใน เราก็เลือกตามที่เราต้องการเลยครับ กระเบื้องลายหินมาดูกระเบื้องลายหินตัวนี้ ก็มีเยอะมากนะครับ ลองหาสิ่งที่เราต้องการจะอยู่ในคลังนี้ครับ ก็จะเป็น ในนี้เขาจะเรียกว่า Seamless Texture คือ Texture ที่ ไม่ต่อกันได้อย่างไร้รอยต่อ ไม่มีรอยต่อนะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ นะครับ แตกไฟล์ออกนะครับ อพอแตกไฟล์ออกแล้วก็จะได้ texture ประมาณนี้ เดี๋ยวคัดมาไว้ที่หน้าจอนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น texture คือไฟล์ตัวนี้ อยู่ที่หน้าจอ desktop นะครับ เดี๋ยวจะทำการ import ตัวนี้นะฮะ ก็คืออันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วปิดไปก่อน ทำการ import นะครับ texture เรา material ตัวนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยน texture เราเข้ามาที่ตรง ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก edit แล้วก็เลือกที่ material texture image นะครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ที่เราเก็บไฟล์ภาพไว้ แล้วมาที่ที่ square ตัวนี้ครับ texture ที่เราดาวน์โหลดมาปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ เราจะได้กระเบื้องแล้ว แต่เวลานำเข้านะครับ ก็มันจะชอบมีปัญหาที่ว่าขนาดจะไม่ค่อยตรง กระเบื้องตัวนี้ของจริง เราก็ต้องดูว่าในงานจริงเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ โดยปกติก็จะใช้กันที่ สามสิบ หกสิบ นะครับ เราใช้ที่ หกสิบ แล้วกันจะได้ดูหรูหรา กระเบื้องขนาด สาม หกสิบ เซน นะครับ ก็ควรสเกลตารางก็ควรจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาปรับสเกลตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้มันยัง ช่องกระเบื้องยังไม่ตรงกัน ใส่สัก หนึ่งจุดสอง ตรงยัง ยังนะฮะ ก็สัก สอง สองก็ใหญ่ไป หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด แนว แนวกว้างนี้ได้ แต่แนวลึกยังไม่ได้ เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดกระเบื้องก็โอเคแล้ว ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดหก นะครับ ทำการตั้ง dimension เห็นไหมครับ ก็ทีนี้เราจะได้กระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ แล้ว นะครับ ส่วน material ตัวอื่นเราก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันนี้ทำได้นะครับ เห็นไหมครับ ในกระเบื้องขนาดจริง เวลาเราใช้งานก็ เป็นการเคลียร์กระเบื้องซ้ายขวานะครับ ก็จะมั่นใจได้ว่า เวลาช่างทำการปูกระเบื้อง ก็จะลดการผิดพลาดนะครับ หากเราต้องการ ขยับซ้ายขวาก็ ต้องปรับให้เหมาะสมนะครับ นี่ก็คือการนำเข้า Material แล้วก็ทำการปรับขนาดให้เป็นขนาดจริงสมจริงเพื่อนำไปใช้งานต่อได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับ ทูลด้านขวานี้ก็ นะครับทูลด้านขวาที่สำคัญ ที่จำเป็นต้องใช้เลยก็ จะมี ประมาณนี้นะครับส่วนสไตล์ก็สามารถดูรายละเอียดได้อย่างเช่นว่าเราปรับสไตล์ที่มีสีเขียวๆเป็นนาฬิกาก็จะทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับลองกดดูนะครับเรื่องสไตล์ไม่ยากลองกดดู นะครับก็บางอันก็ จะหนักเครื่องมันก็จะเบาเครื่องอยู่ที่ว่าเราต้องการ วัตถุประสงค์ตรงไหนนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็น แนะนำเครื่องมือด้านขวานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ